เปิดตัวโชว์รูม XPeng แจ้งวัฒนะแห่งแรกชูนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำ XPeng G หก และ XPeng X เก้า งานนี้เรียกได้ว่าจัดใหญ่ได้ฤกษ์ดีในการเปิดโชว์รูม XPeng แจ้งวัฒนะแห่งแรกอย่างเป็นทางการกันค่ะนำโดยคุณณัฐพลเดชวิทักษ์ประธานกรรมการและคุณวรินทร์พรจันทราโรจน์วานิชกรรมการผู้จัดการบริษัท อี วี Performance จำกัดภายในงานยังได้รับเกียรติจากคุณณรงค์ศักดิ์พุทธพรมงคลประธานกรรมการหอการค้าไทยจีนเป็นประธานในพิธีเปิดตัวโชว์รูม XPeng แจ้งวัฒนะโดย XPeng เป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำจากประเทศจีนที่มีนวัตกรรมเทคโนโลยีล้ำสมัยมีจุดเด่นในการพัฒนาเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะที่สามารถตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ค่ะนอกจากนี้ยังได้มีการเปิดตัว XPeng G หก และยังได้มีการนำ XPeng X เก้า รถยนต์ไฟฟ้าพรีเมียมแบบ เอ็ม พี วี มาจัดแสดงอีกด้วยโดยเปิดให้ลูกค้าได้จองสิทธิ์ในการสั่งซื้อโดยรถยนต์ไฟฟ้า XPeng ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะในการเดินทางแต่ยังเป็นตัวแทนของนวัตกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมการใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เอ ไอ เพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัยของผู้ขับขี่รวมถึงระบบสื่อสารอัจฉริยะที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถควบคุมและเชื่อมต่อกับรถได้ผ่านทางสมาร์ทโฟนค่ะและสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าก็สามารถมาเยี่ยมชมและทดลองขับรถยนต์ไฟฟ้า XPeng กันได้ที่โชว์รูม XPeng แจ้งวัฒนะค่ะ
โชว์รูม XPeng แจ้งวัฒนะนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากที่ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้แทนจำหน่ายของรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ XPeng นะครับ ซึ่งก็เป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำมาจากประเทศจีนนะครับ ที่เน้นเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมครับแล้วก็ความสะดวกสบายครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เราเปิดโชว์รูมอย่างเป็นทางการวันแรก ในวันนี้นะครับเราก็นำเสนอรถยนต์อยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็เป็นรุ่น จี หก ที่เป็น เอส ยู วี นะครับ แล้วก็รุ่นเอ่อ เอ็กซ์ ไนน์ ที่เป็น Premium S Premium เอ็ม พี วี ขนาด เจ็ด ที่นั่งนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยสำหรับ เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งเนี่ยก็สามารถที่จะให้ลูกค้าได้จองสิทธิ์ได้นะครับ แล้วก็จะส่งมอบรถในช่วงต้นปีหน้านะครับ แต่ส่วน เอส ยู วี จี หก เนี่ยก็สามารถที่จะส่งมอบได้แล้วในปัจจุบันนะครับ จุดเด่นของ XPeng นะครับ จริงๆ รถไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้มีมีอยู่หลายแบรนด์นะครับ แล้วก็ทุกคนก็คิดว่ามันคงเหมือนกันนะเพราะมันไม่มีเครื่องยนต์มันไม่แตกต่างอะไรกัน แต่จริงๆแล้วสิ่งที่แตกต่าง สิ่งที่ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าแต่ละแบรนด์แตกต่างกันเนี่ยก็คืออยู่ที่ซอฟต์แวร์ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนโทรศัพท์มือถือของเราที่ iPhone ก็จะใช้ iOS ใช่ไหมครับ ส่วนค่ายอื่นก็จะเป็น Android เป็นอะไร อยู่ที่ซอฟต์แวร์ว่าซอฟต์แวร์ของค่ายไหนที่จะทำให้รถยนต์มีความปลอดภัย มีความประหยัดพลังงานได้มากกว่ากัน มีความสะดวกสบายได้มากกว่ากัน XPeng เนี่ยมีจุดเด่นเรื่องของการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการเข้ามาช่วยในการขับขี่นะครับ จะเห็นว่า มีกล้องแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยอย่างเช่นถ้ารุ่นเป็น จี ซิก ที่เป็น เอส ยู วี เนี่ยมีกล้องบวกเซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยสิบสาม ตัว แต่ขณะที่ถ้าเป็น เอ็กซ์ ไนน์ ที่เป็น เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งเนี่ยมีกล้องบวกเซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยยี่สิบสาม ตัว จะเห็นว่ามีกล้องมีเซ็นเซอร์เยอะมากเพื่อที่จะทำอะไรครับ เพื่อที่จะทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้น ระบบคอมพิวเตอร์ระบบ เอ ไอ จะเข้ามาช่วยเราคิด จะเข้ามาช่วยเราดู แล้วก็ผมว่านั่นแหละครับคือจุดแตกต่างจุดแรกนะครับในเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ XPeng มีความโดดเด่น ส่วนภายในตัวรถเนี่ยก็จะมีจอขนาดใหญ่นะครับ จอเอ่อ infotainment ขนาดใหญ่ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจอที่ให้ข้อมูลการขับขี่ การให้ข้อมูลของตัวรถ แล้วก็ยังใช้เป็นจอสำหรับเอ่อ entertainment ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ interface เนี่ยเรียกว่าใช้ง่ายจริงๆนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ยากเลยเอ่อเราสามารถที่จะเข้าไปในจอนี้บังคับได้ทุกอย่างสั่งการได้ทุกอย่างรวมถึงการสั่งการด้วยเสียงนะครับที่สามารถที่จะสั่งการด้วยเสียงได้คุยกับระบบ เอ ไอ ในรถได้ บอกให้เขาทำนู่นทำนี่ได้ ตอนนี้ที่เปิดตัวรุ่น จี หก มาเนี่ยนะครับ สามสี่ เดือนเนี่ยก็ต้องเรียนว่าได้รับการตอบรับดีมากนะครับ หลังที่ได้เปิดตัวไปลูกค้าให้ความสนใจนะครับ เข้ามาดูรถ แต่ว่าผมมองว่าวันนี้พฤติกรรมผู้บริโภคในเรื่องของการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแตกต่างจากเมื่อก่อน คนที่จะซื้อรถยนต์เมื่อก่อนเนี่ยจะต้องไปโชว์รูมไปลูบไปคลำไปดูไปทดลองนู่นทดลองนี่ไปถามนู่นถามนี่ แต่ว่าผู้ผู้บริโภคของรถไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำการบ้านมาก่อน เห็นในรีวิวดูในรีวิวมาก่อนนะครับ ดูในสื่อมาก่อน แล้วก็ศึกษามาเรียบร้อยแล้ว มาที่โชว์รูมเนี่ยเหมือนมายืนยันว่าสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้มาสิ่งที่ตัวเองได้รับทราบมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่า รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง มันจริงไหม แล้วก็จองเลย แล้วก็ส่งมอบเลย ผมว่าอันนี้พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันนะครับ เพราะคนคนเองก็ต้องขอบคุณสื่อด้วยที่วันนี้สื่อเราก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางแล้วก็รวดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริโภคสามารถที่หาข้อมูลจากสื่อต่างๆได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำการบ้านมาก่อน เพราะฉะนั้นมาถึงโชว์รูมเนี่ยใช้เวลาไม่นานครับ คุยกับเซลล์สองสามคำไปลองทดลองขับจองเลย ผมว่าวันนี้โลกโลกแล้วเริ่มเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะครับ เราเราก็เป็นหนึ่งใน dealer ของ XPeng นะครับในกรุงเทพและในประเทศไทย เรามองว่าวันนี้โชว์รูมรถไฟฟ้าโชว์รูมรถยนต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเยอะนะครับ เหมือนเมื่อก่อนถ้าเป็นเป็นรุ่นเก่าๆเราอาจจะเห็นว่าแบรนด์หนึ่งเนี่ยอาจจะมีโชว์รูมมี dealer เยอะแยะไปหมดเลย ถนนเส้นหนึ่งอาจจะมี สองสาม โชว์รูมอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าผมว่าวันนี้พฤติกรรมคนเปลี่ยนไป เนื่องจากว่าอย่างที่เรียนครับว่าคนเราไม่ได้ต้องการไปที่โชว์รูมเพื่อจะหาข้อมูลรถ แต่คนเราเนี่ยจะหาข้อมูลหาข้อมูลก่อนก่อนที่จะมาที่โชว์รูมนะครับ วันนี้อยากจะให้ความสำคัญกับเรื่องสื่อ เพราะว่าผู้บริโภคจะหาข้อมูลจากสื่อก่อนจากออนไลน์ก่อน แล้วมาที่โชว์รูมโชว์รูมไม่จำเป็นต้องเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำการตลาดออนไลน์จึงเป็นเรื่องสำคัญ ในโชว์รูมของแจ้งวัฒนะเองเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการทำการตลาดออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นตัวของโชว์รูมเอง หรือว่า เซลล์ของโชว์รูมเราทุกคนจะมี เอ่อ Facebook ส่วนตัวจะใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสารการตลาดกับลูกค้า ผมว่าอันนั้นเป็นพลังที่สำคัญถ้าเป็นรุ่น จี ซิก เนี่ย ส่งมอบได้เลยครับ ถ้าจองวันนี้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่เกินไม่เกิน ห้า วันทำการส่งมอบได้เลย แต่ถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ ไนน์ นะครับ ซึ่งเป็น Premium เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งเนี่ย อันนี้ วันนี้ที่เราเอามาโชว์เนี่ยเป็นรถตัวอย่างที่มาจากประเทศจีน เพราะฉะนั้นจะเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่ นะครับ แต่ว่าพวงมาลัยขวาพร้อมที่จะส่งมอบได้ในช่วงต้นปีหน้าครับ
เราได้โชว์ เราเป็นที่ที่ได้โชว์ก่อนงาน Motor Expo นะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียนเอ่อเชิญท่านสื่อมวลชนนะคะ ถ่ายรูปได้
ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิ
ค่ะ
กายน Motor Expo
ค่ะใช่ค่ะ
ครับครับ
ตอนนี้ก็สามารถเอ่อเข้าชมได้ก่อนค่ะ ได้ได้ก่อน Motor Expo
ครับ ชมได้ก่อนใครเลยวันนี้
ชมได้ก่อนใครเลยค่ะ เฉพาะโชว์รูมเราที่วันนี้เรา grand opening ค่ะ
อันนี้ก็กำลังคุยกับบริษัทแม่อยู่ด้วยครับนะครับคุยยังคุยกับ XPeng Thailand อยู่ว่ามีมีช่องว่างตรงไหนที่เราจะเข้าไปได้ครับ เพราะเราเราเชื่อมั่นในในผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ของ XPeng นะครับว่ามีโอกาสอีกเยอะ แต่อย่างที่เรียนนะครับว่าผมว่าวันนี้ เรื่องของจำนวนโชว์รูมเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องการขายรถไฟฟ้า แต่ว่าการใช้สื่อออนไลน์เนี่ยผมว่าอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้องให้ให้ความสำคัญแล้วก็ให้น้ำหนักมากมากกว่าครับโชว์รูม XPeng แจ้งวัฒนะนะครับ ก็ถ้ามาทางจากถนนแจ้งวัฒนะมาทางวิภาวดีรังสิตเนี่ยเราจะอยู่ทางฝั่ง ขาเข้าเมืองนะครับ แล้วก็อยู่ตรงข้ามมหามหาวิทยาลัยปัญญาภิวัฒน์เลยครับจำง่ายๆนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือจำง่ายๆเบอร์โทรศัพท์สี่ตัวครับหนึ่งห้าสองสี่มีอะไรสนใจเรื่องรถยนต์ไฟฟ้า XPeng นะครับกดหนึ่งห้าสองสี่เลยติดต่อเราได้ตลอดเวลาครับ